และฉากนี้พบกับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีนะครับ รักไทยไม้หอม พร้อมด้วย นางเอกสาวแสนสวยนะครับน้องน้ำตาลพรเพ็ญนาคพินิจ และนางเอกสาวอีกคนหนึ่งนะครับ น้องแอม ดารารัตน์ ดาวเรือง พร้อมด้วยนางเอกสาวรุ่นวัยเยาว์ของเรา น้องสโนไวท์ไม้หอม และเด็กที่สุดนะครับแมวทองวิสกี้ดาวตลกฝ่ายหญิง
บนเทลประทับ โอโถงณทองพระโรง นวรัตน์ พระจอม นรินทร์ปิ่นราช พระเป็นกษัตริย์ แข็งแกร่ง
เปรียมด้วยบุญ สกุลชาติ ตำแหน่งพระราชธิดา ทุกคนนอบน้อม พร้อมหน้า ไม่มีใครกล้าขัดแย้ง
เจ้าของวังนางนาฏ สกุลชาติบ่งชี้ พระชนมายุ นารุณี ดังรังสี ส่องแสง ทั้งบ้านเมืองก็เรืองรุ่งช่วยกันปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ถวายบังคมเสด็จพ่อและพระพี่นางด้วยเพคะ พระพรเพคะ
เจริญสุขเถิด เจริญสุขเถิดแม่ห้ามนางหวง
เพคะ
และทำไม
ดีนะเป็นดีนะเป็นแม่ห้ามไม่เป็นแม่นม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปลกใจเราองค์จอมกษัตริย์แสงคำอินเนี่ยถ้าเห็นท่านจะต้องเห็นน้องสาวของเรา
ไม่เป็นไรเพคะหม่อมฉันอยากจะ
เชียงโฉมไปไหน
หม่อมฉันอยากจะรับใช้พระองค์ องค์หญิงเชียงโฉมกำลังแต่งตัวอยู่เพคะ
จริงเหรอหรือว่าท่านออกฉากผิดหรือเปล่า
เพคะ
เชียงฉาย พร้อมด้วยนางสาวของพี่
เพคะ
เพคะเชียงดาวไงเพคะ
เชียงดาว
จำไม่ได้อีกแล้ว
เสด็จพี่เนี่ย กุมพระทัยเพราะว่าไอ้องค์จอมกษัตริย์สิงห์ดำแห่งแผ่นดินนครถ้ำเนี่ย ตอนนี้มันกำลังแผ่อาณาเขตพี่กลัวเสียเหลือเกินกลัวว่าสักวันหนึ่งแผ่นดินของเราเนี่ย จะต้องตกต้องเป็นเมืองขึ้นของมัน แต่เสด็จพี่เนี่ย ก็หายกังวลเพราะมีน้องชายอีกคนหนึ่งแสนคำเมืองถ้าหากศึกเหนือเสือใต้มาน้องชายของพี่จะได้ เป็นแม่ทัพ ไปปราบศัตรูแต่พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญ ลืมบอกไป
ทำไมเพคะ
วันสำคัญวันอะไรเหรอเพคะ
คู่มั่นของเจ้า คู่มั่นของเจ้าต่างแคว้น จะเสด็จเดินทางมาที่นี่
พระคู่มั่น จะมาถึงที่นี่โถองค์พระเจ้าพี่ไม่บอกล่วงหน้าเสียหลายวันแล้วพรุ่งนี้หม่อมฉันจะตั้งตัวทันไหมเล่า
ใช่แล้ว ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ที่ให้ขึ้นเฝ้าทุกคนเพราะจะให้ทุกคนนี้ ไปทำหน้าที่ของตัวเองใครถนัดสิ่งใดให้ไปทำสิ่งนั้นถ้าหากว่าเจ้า ถนัดในเรื่องทำสำรับกับข้าว
เพคะ
จงทำสำรับกับข้าวต้อนรับองค์จอมกษัตริย์ต่างแคว้นให้เป็นอย่างดี
เพคะ
ส่วนเจ้าไม่ต้องทำอะไรแต่งตัวให้สวย
จะเป็นเจ้าสาวแล้วนี่นะ
เพคะ
ๆถ้าอย่างนั้นแล้วก็ในเมื่อเรามอบหน้าที่ให้ทุกๆคนเป็นที่เรียบร้อยแยกย้ายกันเข้าพักและไปทำสิ่งที่ตัวเองถนัดถ้างั้นเสด็จพี่เข้าพักก่อน
ตื่นเต้นจังเลย ทูลลาเพคะ
หม่อมฉันถนัดชิม